สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันพร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆ ทุกวัน สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็มีข่าวดีมาอัปเดตนะคะ เยียวยาเกษตรกร ขยายเวลาถึง 15 กรกฎาคมนี้นะคะ ปรับทะเบียนรับ 5,000 บาทไม่ทัน รองโฆษกเผยครม.เห็นชอบหลักการขยายเวลา ขึ้นทะเบียนเยียวยาเกษตรกรรับ 5,000 บาทสำหรับกลุ่มที่ปรับปรุงทะเบียนไม่ทันถึง 15 กรกฎาคมนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เผยผลการประชุมครม.ในเรื่องมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 แต่ไม่ได้รับการเยียวยา 5,000 บาทว่า เป็นการช่วยเหลือเพิ่มเติมที่กระทรวงเกษตรได้จ่ายไปแล้ว 7 ล้านรายในกลุ่มที่ 1 ซึ่งที่ประชุมครม.ได้เห็นชอบขยายกรอบการช่วยเหลือไปถึงเกษตรกรที่ด้อยโอกาส ยังไม่สามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตรได้จำนวน 1.3 แสนราย ซึ่งใน 1.3 รายนี้อยู่ในกลุ่ม 10 ล้านคนที่กระทรวงเกษตรตั้งเป้าช่วยเหลือไว้ โดยคุณสมบัติคือต้องเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ต้องไม่เคยได้รับการเยียวยาจากมาตรการใดๆของรัฐมาก่อน อีกส่วนคือครม.เห็นชอบในหลักการขยายเวลาการจ่ายเงินให้เกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แต่ไม่สามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรได้ทัน 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา มีอยู่ประมาณ 1.2 แสนราย โดยให้กระทรวงเกษตรไปดำเนินการลงทะเบียนให้แล้วเสร็จภายใน 15 กรกฎาคมนี้ อย่างไรก็ตามสำหรับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งมีสถานะเป็นผู้ได้รับเงินเยียวยาแล้ว สามารถตรวจสอบช่องทางการโอนเงินได้ที่ www.agri.baac.or.th โดยต้องเตรียมข้อมูลดังนี้ หมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์มือถือ บัญชีเงินฝากธนาคาร ทั้งนี้ธกส.จะมีระบบตรวจทานซ้ำว่า เกษตรกรอยู่ในเกณฑ์ได้รับเงินช่วยเหลือถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้อง จะต้องนำเงินส่งคืนภายใน 90 วัน ซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงในขั้นตอนการลงทะเบียน และจะมีขั้นตอนตามกฎหมายในการดำเนินการต่อไป ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ยังขึ้นทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวเกษตรกรสำหรับกลุ่มที่ปรับปรุงทะเบียนไม่ทันนะคะ